สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mac Factory ครับสำหรับในวันนี้ครับ ผมก็จะพาทุกท่านมาพบกับของเล่นในแนวบล็อก บล็อกก็คือตัวต่อคล้ายๆเลโก้ครับ จากประเทศจีนอีกชิ้นหนึ่งที่มันใช้ชื่อว่า Game for War ทีนี้ เหตุผลที่ว่าผมซื้อเจ้าของเล่นชิ้นนี้นั่นก็เพราะว่านี่เลยครับ มันมีเจ้าซีโร่ชูหน้ากล่องซีโร่ถือ เอช เค เลย ถือ เอช เค ไล่ยิงแบบนี้เลยอ่าโดยตัวสินค้านะครับ ผมได้มา จากร้านตะวุฒหน้าโรงเรียนอรุณประดิษฐ์จังหวัดเพชรบุรีครับ ก็บังเอิญว่าซื้อแวะซื้อโค้กใส่น้ำแข็ง แล้วเห็นว่าเฮ้ย มันมีซีโร่อยู่ ก็เลยหยิบมาเลย โดยค่าตัวก็อยู่ที่กล่องละสามสิบบาท ก็เดี๋ยวจะทำการ ให้ดูหน้ากล่องแล้วรอบๆกันก่อนเลยนะครับ ด้านหน้ากล่องก็อย่างที่เห็นเลย มีบังเกอร์ แล้วก็มีอุลตร้าแมนซีโร่ ยืนถืออาก้าอยู่ <laughs> ด้านรอบๆกล่องนะครับ ก็จะเป็นภาษาจีนซะเป็นส่วนใหญ่ ผมยังไม่ได้ทำการแปลและศึกษาว่ามันเขียนว่าอะไรบ้าง ในส่วนด้านหลังครับ เราจะเห็นว่ามีการใช้หมายเลขต่างๆนะครับ มาประกอบเป็นบังเกอร์ฐานทัพได้แบบในรูปเลย ก็เรียกว่า เราอุลตร้าแมนก็มาต้องมาจับปืนออกรบกันเลยทีเดียวครับ เรียกว่าลำสองลำแสงไม่ต้องใช้กันแล้ว ใช้ปืนอาก้าปืน เอช เค กันเลยทีเดียว สมองความคิดสร้างสรรค์ มาก ก็เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องเลยครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้แกะครับ เรามาดูพร้อมกันเลยว่าด้านในเป็นแบบไหน โอ้โห เนี่ยก็จะมี สินค้ามาหนึ่งแผงด้วยกัน เรียกว่าหนึ่งแผงได้หนึ่งห่ออ่า แล้วก็มีใบประกอบครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปลองประกอบพร้อมกันเลยครับไป
เรามาดูที่ส่วนกันครับทีนี้ผมขอประกอบเจ้าตัวไทเทนก่อนจะเห็นว่าก็จะเป็นคล้ายๆบล็อกต่างๆของทางเลโก้คือง่ายคือว่าเราก็ใช้ base ของเลโก้ครับมาทำการออกแบบ คือไม่ใช่อุลตร้าแมนแต่ว่าจะเป็นคนที่สวมหน้ากากอุลตร้าแมนถือปืนได้ยิงเป็นครับเราสวมหมวกเลยอ่าได้ละอุลตร้าแมนซีโร่ ติดตั้ง เอช เค ยอดไม่ต้องใช้ลำแสง เราใช้อาวุธสงครามเลยทีเดียวมาเดี๋ยวลองประกอบบังเกอร์ดูนะครับ ก็จริงไม่ได้เล่นของเล่นแบบนี้มานานมากแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเล่นยากไหมลองดูครับ นี่คือวัตถุประสงค์มันต้องการให้เป็นตัวอะไรงงงมันกัน ว่ามันไม่ใช่ยานพาหนะแต่ว่าเป็นบังเกอร์เฉยๆเราต้องใช้สมองในการประกอบบังเกอร์นะครับ อ่ะลองดู ก็ชิ้นส่วนเยอะนะครับแต่ว่าพอลองประกอบแล้วมันก็ไม่ยากอย่างที่คิดไม่ยากอย่างที่คิด นี่มันให้บังเกอร์จริงเลย โอเคจบแล้วเป็นบังเกอร์จริงครับ
ก็หลังจากการประกอบมาแล้วนะครับ เราก็ได้เป็นอุลตร้าแมนซีโร่กับตัวบังเกอร์จริงๆด้วยครับ มันเอามาแค่นี้เออทำบังเกอร์เนี่ยนะ โอ้ย อ่ะแต่ก็เป็นอุลตร้าแมนซีโร่ก็เก็บเก็บไปก่อนครับ ก็ ประเทืองปัญญาดีครับ ก็แนะนำนะครับ ถ้าใครที่อยากจะเล่นของเล่นที่ว่าพัฒนาทักษะความรู้จินตนาการ แนะนำเป็นชุดนี้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะสะสมให้ครบเซตก็ผมคิดว่าตามร้านขายส่ง น่าจะมีขายอยู่ลองไปหาหาดูนะครับ แต่ว่าผมน่าจะพอแค่เจ้าซีโร่เนี่ยครับ คงไม่ไปแบบอื่นแล้ว ก็สำหรับในวันนี้ครับ ก็ขอจากไปแต่เพียงเท่านี้ครับ แล้วถ้าเกิดใครมีชุดนี้อยู่ในครอบครองครบนะครับ ก็เม้นมาบอกข้างใต้คลิปหน่อยครับว่าผมมีครบครับประกอบเสร็จแล้วมันเท่มาก อ่า ถ้าเท่มาก เอาเอาเอามาให้ชมหน่อยครับ อยากเห็นหรือรีวิวว่าทิ้งลิงก์ไว้ก็ได้ เดี๋ยวผมตามเข้าไปดูครับว่ามันเท่ขนาดไหนแต่ว่าผมพอแค่นี้ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็จากไปก่อนในเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ